กำลังจากหนึ่งเขาหอยยังเนี่ยโซ่เนี่ย
หอยปัง
ลงหม้อไปแล้วครับเดี๋ยวรอเบิ่งให้มันควนมันออกก่อน ต้มหอยปังครับต้มยังไง
ต้มกล้วย
ก้อยหอยปังครับมัน เห็นครับ มืดตึ๊บเลย เราเบิ่งครับหอยปัง หอยแซ่บอีสานบ้านเฮานะครับ แล้วมือแม่ได้ยังมาเนี่ย ครับนี่ไส้กรอกแซ่บ ไส้กรอกสมครับมันแซ่บไปเลยครับกับข้าวเหนียวร้อนๆบักหุ่ง กรอบๆสองหน่วย ยังไง มาไข่ปลา แม่สิเตรียมแกงเห็ดบดใส่กับเห็ดระโงกครับ ใบมะขามอ่อนเห็ดระโงกต้มมาแล้ว ล้างครับผม แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดบด อันนี้ถั่วดินต้มมาแม่นี่ แซ่บเลยครับบ่ได้กินโดนแล้วนี่ ครับถั่วดินต้ม ชิมเลยถุงจักบาทแม่สองถุง
ถุงละสิบ
ถุงละสิบบาทครับ มีหนังควาย ของหมัก
เพื่อเท้า
เพื่อประเทศลาวครับ แล้วก็มีส้มสามถุง แต่ตัวน้อยเล็กน้อยครับส้มปลาขาว ทอดปิ้งก็แซ่บคือกันครับ น้ำจิ้มสุกี้ครับ สองถุง แล้วผักอีตู่ใส่แกงเห็ด เอาครับก้อยหอยปังครับ ตำหุ่งแกงเห็ด ต้มหอยปังต้มแป๊บเดียวเลย
อืม
ต้มโดนมันสิ หด ที่หยาบครับ
ปลาละไงมันออกไหม
ต้มพอฝาข้างในออกแม่ว่า เขาเอิ้นฝาหยังไง
ปลาละไง
ฝาข้างใน
ปลาละไงปากมัน
ฝาละไง
อืม อืม
ฝาละไงนะครับเด้อ
เชื้อโรคตายแล้ว
มันโดนนี่ครับแม่
อืม
ปากมันละอาอยู่
อืม อืมกำลัง
บางตัวบางตัวมันละอาอยู่ รอกันครับผม แม่เอิ้นปลาหอยอยู่เนาะปลาละไงครับ
แม่คักหลายมันสิเผ็ด มาจุฬามาแล้วบอกว่า พอได้ มันจุดานเมาเห็นตัว
ต้องใส่ลูกโดดลงมา น้ำก่อนนิดนึงครับ ครับต้มหอยเสร็จเรียบร้อยให้มันเย็นก่อนบ่แม่ น้ำข้างในมันร้อนอยู่เลยครับซีดๆออกสิมันก็ออกครับหอยปัง แม่กำลังฝานมะละกอ
จานนี่ไหมจาน
นะครับตอนนี้กำลังแกงเห็ดครับผมนะครับก็ต้องใช้น้ำเลยครับแกงเห็ด เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเองครับผม เราเบิ่งครับแกงเห็ดระโงกใส่กับเห็ดบด กำลังแกะหอยปังครับ ก็ได้ทุบมุนปุยจริงๆแม่คนที่เหยียบเลยนี่เวลาเก็บ มันบ่ออกว่าแม่
อืมออกมันเหนียว
ติดเปียก อ้วนโพดคือแบบไหน ต้มสุกโพดบ่
เห็นกากเลยแต่เขาบ่เก็บ โอ้
คนละพันบ่ครับ ครับหอยอ้วนๆเลยแต่หัวใหญ่ๆ
เพราะว่าอยู่หนองนาเด้
หอยปังมันสิกรอบๆบ่หยาบครับ กุดๆมาอีกแล้วครับแมงเหลี่ยมห่อจักบาทนี่แมงเหลี่ยม
เอา
นี่ครับทางอื่นเอิ้นแมงเหลี่ยมคือกันว่าซั่นแม่ว่าแต่บ้านเราส่วนมากสิเอิ้นแมงบักอึ ครับแมงเหลี่ยม นี่ครับส้มมันสิแซ่บสุดยอด ถั่วต้ม
เอาอีตู้ไปใส่หม้อมา
แกงเห็ดครับโอเคแล้ว คนบ่แม่
เอาล้างไปตู้มา
เดี๋ยวล้างผักอีตู่สักหน่อยก่อนครับผม
น้องเอ๋
นี่ครับ แม่ว่าใส่เร็วๆครับตอนนี้เพราะว่าน้ำสิเบิดก่อนสิบ่ได้ซด แต่ผักอีตู่ลงนี่คือเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ครับตักล้างมาสะอาด เด็ดลงไป ถ้าอะไรอ่อนๆก็ตัดจั่งซี้เลยครับสูตรยายตึง เอาเดี๋ยวรอนี่เอาแต่ใบมาที่ ที่แข็งโพด แต่ข้างล่างนี่ดีครับสันหัดผักอีตู่ ขี้ดินมันหลายอยู่ใบมันครับก็ขาดบ่ได้ครับ อาหารอีสานนี่ขาดผักอีตู่บ่ได้ นี่บ่แม่น้ำมันสิเบิดแล้วเดะนี่
ปรุงแล้ว
ปรุงเลยครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งพอดีซดกรุบๆ ข้างไว้ที่เตาแก๊สพักไว้ก่อน สุดยอด แกงเห็ดระโงก สูตรน้ำโกโก้
หมอฟ้าปิด
ปลาไปครับผม ตามก็ต้องออกเลยครับเพราะว่า กินได้อยู่แล้ว
กลางหอย สุกแล้ว
ตอนนี้กำลังอุ่นไส้กรอกนะครับ แซ่บเลยครับปิ้งส้ม กินซี้นแห้งนำบ่แม่ซี้นหมูบ่เนาะ
อืม ไม่หวาน
อันนี้ก็พอแล้วครับหลายแล้ว เดี๋ยวสิคั่วเอาครับรอบนี้แมงกะเทียม คั่วเอาเลย แซ่บคือกัน
สวนบ่แซ่บบ่กรอบ
หั่นใบมะกรูด หมูหอมลงไป
จุด มันก็มาตอนไงแต่ที่ว่า
หอมปีมาใส่บ่แม่ สะระแหน่มาใส่บ่แม่ สะระแหน่ในถังก็มี
โอ้ยมันบ่หอมขึ้นนี่
บ่
ซื้ออยู่
นี่นะครับไส้กรอกแซ่บ ใส่ผงชูรสลงไปแล้ว ก้อยหอยปังครับผม นี่ใบมะกรูดแล้วก็หอมรวมครับ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็พริกขั่ว
พริกขั่วมันโพ้นนี่นี่
พริกขั่วมันโพ้นนะครับ มีมะกอกกับมะกอกมาคั่นใส่เอาอยู่แม่ มีข้าวคั่ว
นี่หมอบักกอกมาใส่ดอก
เดี๋ยวใบมะกอกให้แป๊บนึง
บักกอกเนาะ
ใส่มะกอกมาแล้ว บีบลงไปครับผม ไปดูมันเหลือแต่กับน้ำหอม
ลุยปัดลุยเปียกกันแท้
ล้างมือเลย
มันสิสมโพธิบ่
ส้มๆแล้วมันแซ่บ นี่ครับแม่แม่นี่ใส่ใบมะกรูด หอมเปรย์บ่ใส่ครับมันบ่แซ่บมันขิวโพด
อืม
นี่นะครับส้มสมรสจัดจัดแซ่บ มันอ่อนนุ่มดีครับอาทิตย์นี้ ต้องมือคนที่เขาเนื้อดี แซ่บไหม
มันจางบ่แซ่บ
โอเคครับผม ขอน่าจะโอเคแล้วครับผม พอดีสมัย นะครับก้อยหอยปังแม่เสร็จเรียบร้อย หน้าตาบ่ต้องห่วงครับ แซ่บอยู่แล้วครับก้อยหอยปัง
แซ่บทั้งหอมข้าวคั่วพริก
อืม หอมข้าวคั่วพริกแบบคั่วใหม่ๆครับ มีบักกอกบักนาวใส่ลงไป ใบมะกรูด ข้าวเหนียวร้อนคุยเอาครับ ตอนแม่กำลังตำบักหุ่ง แซ่บอยู่แล้วครับตำบักหุ่งแม่แต่แม่สิบ่ค่อยกินเผ็ด เราตำใส่ใบบักขามอ่อนให้เบิ่งจักเทื่อแหน่ แล้วแม่สิตำใส่แต่บักนาวอย่างเดียวครับเพราะว่าแม่มักรสชาติแบบบ้านบ้านง่ายง่าย
จ้ำตาลจักหน่อยบ่
แล้วแต่ แซ่บตามสูตรแม่ครับผม
แซ่บ
แต่แม่อื้อบ่เฮ็ดหรอกครับ หลายอย่างแล้ว หุงข้าวแล้วครับผม
ไปไปผมก็ไป
โอเคครับผม กินกันครับผม